สวัสดีนะคะทุกคนมาพบกับวินดี้กันอีกแล้วนะคะ และในเกมนี้นะคะวินดี้เนี่ยจะพามาดูเคล็ดลับนะคะ เอ๊ะจะเรียกเคล็ดลับดีไหมนะ มันก็คือการฝึกฝนแบบพื้นฐานนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเป็นมือใหม่นั่นเองเนาะอาจจะแบบว่าเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาดูกันนะคะตรงนี้ เราจะแบ่งแยกกันเป็น2ตอนนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็คือการที่เราจะเพิ่ม reflex นะคะ หรือว่าความไวในการตอบสนองที่จะแบบว่ายิงสวนกลับไปหรือตอบโต้กลับไปนะคะ แล้วก็ในส่วนที่2นะคะ การดักป่านะคะ หรือซุ่มโจมตี อันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึก skill play อย่างหนึ่งนั่นเอง ก็มาดูอันแรกกันก่อนนะคะ ที่จะแนะนำกันตรงนี้ โหมดที่แนะนำนะคะที่ให้ไปฝึกนะคะ ก็คือนี่เลยเลือกที่ทางซ้ายนะคะ โหมดที่จะแนะนำต่อไปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเริ่มฝึกด้วยตัวเองได้นะคะ ฝึกคนเดียวก็ได้นะคะ อะไรประมาณนี้เนาะก็เรียกว่าเป็น skill play ติดมือเราเฉยๆเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ กดไปที่คำว่าไม่จัดอันดับด้านซ้ายก่อนเนาะมาเป็นหน้านี้นะคะ กดไปที่คำว่าอื่นๆ แล้วก็เลื่อนไปนะคะ นี่เลย ด้านขวาสุดเนาะก็คือสุดท้ายเลยนะคะ VS AI นี่ทีนี้นะคะ VS AI เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือก 3 อย่างก็คือ นี่เลยมีง่ายทั่วไปแล้วก็ยาก แนะนำนะคะถ้าแบบมือใหม่อ่ะก็กดง่ายไปก่อน แต่ถ้าเกิดเราอยาก challenge ตัวเองอ่ะให้กดแบบยากนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการรวมทีมกับผู้เล่นอื่นเพื่อต่อสู้กับ AI หรือว่าเราจะเลือกที่จะตั้งค่าแบบไม่จับคู่นะคะ ตรงนี้เราก็จะกดไปแบบ1-4ทีนี้นะคะเจ้าโหมด VS AI เนี่ยเขาก็จะแบบว่ามีAI นะคะ หรือว่าบอทเนี่ยทั้งหมด 96 ชีวิตนะคะ ที่เป็น AI ทั้งหมดทางในส่วนของแบบยากนะคะ เจ้า AI เนี่ยจะสามารถกระโดดยิงนะคะ drop shot นะคะ ขว้างระเบิดคือทำได้หลายอย่างเป็นการเลียนแบบพฤติกรรมมนุษย์กันนั่นเอง ถามว่าทำไมให้ฝึกโหมดนี้ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะ นี่ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย และก็นะคะตรงนี้ในหมวดของ AI เนี่ยก็คือหน้าตา map นะคะเขาก็คือจะเป็นทางด้านของ map รีวิกกันนั่นเอง ก็ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกเล่นกันได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นแบบที่เรียกว่าเสมือนจริงกับแบบที่เราลงเล่นปกติเนาะแต่ว่าจะเป็นในส่วนของรีวิกนั่นเอง โอ๊ยโอ๊ย อือหือ เหมือนยิงงงอยู่ในดงบอทแหละ โอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะคะเมื่อกี้เนาะกับโหมด VS AI แบบยากนั่นเอง เป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน ยืนงงในดงบอทเลยทีเดียว โอ้โห บทจะมาเยอะก็เยอะเกินสำหรับโหมด VS AI นะคะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งเป้าหมายนะคะว่าจะกำจัดได้จาก4คิวเนาะก็ให้ตีเป็นแบบว่าเลขกลมๆเนาะสัก10 20 30อย่างนี้นะคะ ก็ลอง challenge ตัวเองดูนะคะว่าเอ๊ะเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ที่แบบโดนลุมหลายทางเนาะเอ๊ะว่าจะทำไงกันก่อนที่จะยิงซ้ายหรือยิงขวานะคะ อันนี้คือเป็นการฝึก reflex เนาะ โอเคโหมดต่อไปนะคะ ที่เราจะพาไปฝึกเรียกว่ายิงประชิดดักป่าซุ่มโจมตีอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือ เจ้าโหมดสมรภูมิอาวุธนั่นเอง แต่อันนี้เนี่ยมีจำกัดอยู่นะ กดไปที่เลือกโหมดกันก่อนนะคะ อยู่ไหมไม่จากอันดับเนาะอยู่อันที่2นะคะอารีนา กดเข้ามานะคะ นี่เลยเขียนว่าสมรภูมิอาวุธ ให้กดเลือกด้านขอบล่างเนาะแล้วก็เลือกเฉพาะที่เป็นห้องสมุดนะคะ ถ้าถามว่าทำไมต้องเลือกห้องสมุดใช่ไหม คือห้องสมุดเนี่ย จุดเริ่มเกมนะคะ ทั้งสองฝั่งจะมีความใกล้เคียงกันเนาะแต่ถ้าในส่วนของ hangar นะคะ ที่เขามีฮอตรงกลางเนี่ย ทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นจุดดักที่อยู่ซ้ายและขวานะคะ จะไม่เท่ากันแบบพื้นที่การเล่นจะ ไม่ใกล้เคียงกันนะคะ ห้องสมุดจะใกล้เคียงกันที่สุดเนาะ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นะคะที่ดีแนะนำให้เล่นโหมดสมรภูมิเพราะว่าแบบสองด้านจะมีความใกล้เคียงกันนั่นเองนะคะ ตรงนี้เราอยู่โซนด้านบนเนาะ
Team match, let's go.
พื้นที่ที่แนะนำให้เล่นนะคะ ก็คือช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่แบบว่ายังอยู่ภายในบ้านตัวเองเนาะ เรียกว่ารอดักปาดกันได้เลย ก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ว่าจะเล่นประมาณไหน
The blue team has scored for the first time!
Enemy down!
เราไม่ต้องรีบร้อนว่าเอ้ยทำไมถึงไม่ได้ยิงนะ เราแค่ต้องรับให้ได้นะคะว่าพื้นที่ตรงนี้เราแบบว่าต้องคุมให้อยู่แค่นั้นเอง
Target down! Dead! Killing spree for the blue team! Clear!
อ้าย <laughs>
Expired!
อ้าว
Nice shot! Target down!
อุ๊ย
Nice shot! Kill!
นี่ไง
No mercy! Killing spree for the blue team! Enemy down! Cover me! Clear! Kill!
ถ้าเรามาถึงกระทะจนได้เนี่ยเราต้องวิ่งแล้วนะทุกคน
Blue team victory!
เอ้า ไม่ทันนะเพื่อนตีก่อน <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทางด้านของอารีนาสมรภูมิอาวุธนั่นเอง เพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมว่า เอ๊ะ อารีนามีตั้งหลายโหมดทำไมต้องเป็นโหมดนี้นะ ใช่ไหมล่ะ คือเจ้าสมรภูมิอาวุธเนี่ย ก็คือเราจะต้องเล่นปืนตามที่บังคับเนาะ แล้วก็มีความหลากหลายนะคะไล่เรียงตั้งแต่ความแบบว่า ยากน้อยที่สุดไปหายากมากที่สุดอย่างทางด้านของกระทะนั่นเองเนาะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นการแบบว่าฝึกขั้นพื้นฐานนะคะ ให้เราเล่นได้หลายปืนนะคะ อะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะ ถือว่าเป็นการฝึกขั้นพื้นฐานที่ดีมากๆเลยทีเดียว ตรงเนี้ยเราฝึกได้ไม่ยากนะคะ มาเล่นบ่อยๆเนาะ ก็จะชินไปเอง แล้วก็ได้ skill play กลับมาด้วย ในส่วนของสมรภูมิอาวุธนะคะ จริงๆก็มีให้เล่นได้ทุกวัน ยกเว้นถ้าเป็นแบบห้องสมุดเนี่ย จะมีให้เล่นแค่วันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ ในส่วนของ hangar นะคะ ที่เป็นรูปฮอตรงกลางเนี่ย ก็จะเล่นได้ทุกวันเลยทีเดียว ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ หรือว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากฝึก skill play อะเอาแบบเริ่มต้นพื้นฐานจะฝึกยังไงดีนะเพราะว่าบางคนถ้าลงไปแมตช์ปกติใช่ไหมลงไปแล้วถ้าเกิดแบบเอ้ยจังหวะมันไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย timing เสียอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ฝึก skill play ใช่ไหม อันนี้เราก็มาฝึก skill play พื้นฐานกันไปก่อนนะคะ อย่างเป็นการเพิ่ม reflex นะคะ เพิ่มความไวในการโต้ตอบจากทางด้านของ VSAI การทางด้านของแบบว่าซุ่มโจมตีดักป่านะคะ อะไรแบบนี้ความไวในการที่จะแบบออกไปยิงแล้วก็หลบนะคะ จากทางด้านของสมรภูมิอาวุธนั่นเอง ก็ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็เม้นเข้ามาคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมกันนะบ๊ายบายนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะคะ